สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C ENGAGE นะครับ เกมแนวกันดั้มกาชาจัดทีมนะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟ Global นะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับวันที่ 16 นะครับ เขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็สำหรับตู้กาชาใน patch แรกนะครับ ตู้ 72 ชั่วโมงเนี่ย หรือว่า 3 วันหลังจากที่เราสร้าง ID นะครับ มันก็จะเป็นตู้กันดั้มช่วงต้นนะครับ ที่จะมี UR อยู่ 11 ตัวนะครับ แล้วก็ตู้ UR คนขับเนี่ย ก็จะมีอยู่ 9 ตัวนะครับ ก็คาดเดาว่าเซิร์ฟ Global ก็น่าจะมาตาม patch ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นการจัด tier list เนี่ย เราจะยังไม่ไปดูไอตัว tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอตัว tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มันค่อนข้างไปไกลแล้ว อายุของเซิร์ฟเนี่ยเขาเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ จะเอามาอ้างอิงกันไม่ได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวช่วงที่เราเล่นช่วงแรกเนี่ย เราจะไม่มีตัวเล่นนะครับ ถ้าไปรอตัวไกลๆอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับ tier list ใน patch แรกนะครับเขาก็แนะนำให้เรารีหา 3 ตัวนะครับ ก็คือ Narrative Gundam นะครับ Legacy นะครับ แล้วก็กันดั้มสีเขียวนะครับ คือ RX 78 แต่เป็น Attribute สีเขียวนะครับ 3 ตัวนี้จะถูกจัดอยู่ใน tier SS นะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนะครับ จะเป็นตัวที่ช่วย buff สีนะครับ คือเกมนี้มันจะมีระบบสีอยู่นะครับ สีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองแล้วก็ม่วงนะครับ ก็ 3 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ buff 3 สีนะครับ ในช่วงต้นเกมได้ดีนะครับ Narrative เนี่ยจะช่วย buff damage ของทีมสีแดงนะครับ แล้วก็ Legacy นะครับจะช่วย buff damage ของทีมสีน้ำเงินขึ้นนะครับ แล้วก็กันดั้มสีเขียวนะครับ ก็จะช่วย buff damage ของทีมสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมี 3 ตัวนี้เป็นแกนหลักนะครับ คือต้องมีครบเลยนะ เพราะว่าเวลาเราลงด่านหรือว่าเวลาเราลงพวก raid บอสนะครับ มันจะต้องมีสู้กับบอสสีนี้เราต้องเอาสีที่แบบชนะทางนะครับ มาสู้ด้วยไม่งั้นเราจะสู้ยากนะครับ ชนะได้ยาก ในส่วนของตู้ 72 ชั่วโมงแรกนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะได้ตัว UR เพิ่มขึ้นเป็น 6% นะครับ จากตู้ปกติ 3% นะครับ ถ้าเกิดใครได้ ID ที่มี 3 ตัวหลักอย่าง Narrative นะครับ Legacy แล้วก็ Gundam แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเล่นไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีตั๋ว UR Ticket นะครับ UR Select อีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะเลือกเป็นยูนิคอร์นสีเหลืองนะครับ ที่มีพลังโจมตีสูงแต่ว่าไม่ได้ buff สีนะครับ หรือว่าจะเลือกตัวโล่นะครับ อย่างไอตัว Thunderbolt นะครับ ตัว Full Armor Thunderbolt ก็ได้นะ หรืออยากจะไปเสริมทีมสีอื่นก็ได้นะครับ จะเลือกเป็นซาคุแดง หรือจะเป็น Mark II Titan นะครับ หรือว่า V Gundam ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยควรจะมี Narrative Legacy แล้วก็ Gundam RX 78 ก่อนนะครับ ต่อมาก็มาดูที่ตู้ Pilot นะครับ เราสามารถแบ่งเพชรส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาสุ่มหา Pilot ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเอาแค่หุ่นก่อนก็ได้ แล้วก็รีบไปลุยเนื้อเรื่องนะครับ หาเพชรมาแล้วค่อยมาสุ่ม Pilot ทีหลังนะครับ แต่ถ้าได้ไม่ตรงก็ต้องรีเล่นใหม่นะครับ มันถึงจะได้ครบทีมนะครับ สำหรับ Pilot ช่วงต้นนะครับ ก็จะมีอยู่ที่เป็น UR 9 ตัวนะครับ ตัวที่เขาแนะนำที่เราจะต้องหาให้ได้นะครับ ก็คือโยนาบัตต้านะครับ เพื่อเอามาขับนาราทีฟกันดั้มนะครับ แล้วก็อามูโรเลนะครับอามูโรเลจะเอามาขับกันดั้ม RX 78 สีเขียวนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเขาแนะนำว่าเป็นคามิลวิดันหรือว่าโคอุรากินะครับ หรือจะเป็นอุนโซเอวินก็ได้นะครับ 3 คนนี้นะ ใครก็ได้นะครับ ให้ไปขับลีกาซี่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ EO Fleming นี่ก็สามารถขับตัว Legacy ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการหาตัว Pilot นะครับ คนขับเพื่อให้เข้ากับ Mobile Suit ที่เราได้มาใน patch แรกนะครับ หลังจากที่เราได้ 3 ตัวที่บอกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการดองเพชรยาวๆเลยนะครับ เพื่อมารอสุ่มตัวที่มันติด tier ที่อยู่ใน tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นปัจจุบันนะครับ รู้สึกว่าตัวที่จะมาไวสุดนะครับ ที่ติด tier B นะของเซิร์ฟญี่ปุ่นปัจจุบันนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับริกดอมของกาโต้นะครับ น่าจะมาไวสุดนะ แล้วก็พวกตัวเก่าๆที่เราปั้นไว้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะ ทั้งลีกาซี่นะครับ ทั้งนาราทีฟนะครับ แล้วก็ RX 78 นะครับ พวกนี้จะมาติดเป็นตัว buff นะครับ ติดเป็นตัว buff ของ tier list ตัว buff นะครับ ติดอยู่ SS หมดเลยนะครับ ของแต่ละสีนะครับแล้วก็ในช่วง patch แรกนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มันจะมีในตู้ด้วยนะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นตู้แยกออกมาเป็น pick up นะครับ ก็คือไนติเกลสีเขียวสายจู่โจมนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ย มันก็จะมาติดเป็นตัว buff เหมือนกันนะ ถ้าใครจะสุ่มก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าโอกาสออกมันก็จะน้อยลงนะครับ น้อยกว่าพวกตู้ 72 ชั่วโมงเนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ข้อมูล tier list คร่าวๆนะครับ เพื่อเตรียมตัวรอตอนเซิร์ฟเวอร์ global เปิดในวันที่ 17 ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะเอาข้อมูลตัว SR แล้วก็ตัวระดับ R ที่ควรจะต้องปั้นนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเป็นสายดองเพชรนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวถ้าตัว limit มาแล้วเพชรไม่พอสุ่มไม่ได้เนี่ย มันจะเสียดายและพลาดยาวนะครับ ก็ควรจะ manage เพชรดีๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ